ทั่วบ้านทุกเมืองขายทุกตั้งเจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบหกจังหวัดแม่งมีทุกทุกทุกจังหวัดเลยคุณก็ไปหาตามจับมาดิทำไมจอดเจ้าบ้านเจ้าซอยผมมันจะมาผมด้วยล่ะ
เอาโอ้พี่ผมไม่ผมโทรมาขอดีๆไงพี่ผมโทรมาขอดีๆพี่
แล้วไม่รู้ว่าผมไม่รู้ผมผมก็เห็นเขาขายผมก็ขายเห็นเห็นรายได้ดีผมก็ขายตามเขาอะเพราะว่าเสื้อตรงนี้มันกำลังมาแรงไงเอาของก๊อปมาทั่วบ้านทั่วเมืองตลงตลาดแล้วถึงของทีแยะเออ
เออ ฮะ อะไรนะ
อ่าแล้วไงอ่ะผมผมขายผม
ตัดสายทิ้ง
ฮะ
ผิดผมผิดด้วยเหรอ
ตัดสายทิ้งเลยไม่คุยแล้ว
ไม่ไม่เดี๋ยวคุยก่อน เอาพี่เอา
เอาแต่แล้วเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่คือเห็นเห็นงานงานที่จะไปไล่ขิงใช่ไหมอ่ะเนี่ยที่จะไปวัดไร่ขิงใช่ไหม
ตัดผมแล้ว อ่าใช่ครับใช่ครับเดี๋ยวตอนนี้ตอนนี้ผมผมกำลังจะไปไล่ขิงนะครับ
พี่เอาไปขายด้วยไหม
ใช่ใช่ผมจะไปขายด้วยไงทำไมครับมีอะไรมีอะไรเหรอครับ
อ่าแล้วพี่ยังยืนยันว่าจะขายนะ
อ่าผมก็ยืนยันผมผมไม่กลัวอยู่แล้วคนอื่นร้านอื่นเขาขายเยอะงานงานทุกงานทุกทุกทุกที่ผมเห็นขายกันเต็มเลยเออ
อ้าวแต่ผมได้เบอร์ผมผมได้เบอร์มาจากน้องไงน้องคนนึงอ่ะเขาส่งมาแล้วก็ส่งชื่อร้านมาแล้วถ่ายรูปมาก็เบอร์ติดอยู่หน้าร้านเนี่ยผมโทรหาเนี่ยพี่ยังขายอยู่ใช่เปล่าสรุปพี่ขาย
ผมไม่จำอยู่แล้ว เอาผมไม่รู้ผมอันนี้ผมไม่รู้ผมไม่รู้มันนี้เดี๋ยวนี้คนอ่อนแอบอ้างกันเยอะเอาเอาเบอร์ร้านไปเอา
อ่าโอเคอ่าพี่พี่พี่ยืนยันไหมพี่พี่จะขายต่อพี่ยืนยันไหมอ่าพี่บอกแค่นี้
ได้ ผมยืนยันอยู่แล้วผมเพราะผมลงทุนไปแล้วผมลงทุนผมลงทุนไปเยอะด้วยเพราะว่า
อ่าได้ได้ได้งั้นงั้นงั้นพี่เอาไปขายอ่าพี่เอาไปขายเดี๋ยวเจอกันที่งานโอเคครับ
อ่าโอเคครับโอเคครับ
ได้ครับอ่าได้ครับผมได้ครับ
อ่ารู้เรื่องครับ
Kincana teng neng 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 neng. Ku menahan rasa sakit, rasa sakit. Angin tuh. Anjing. Gue sampai nangis guys. Guys, stop guys. Sudah. Sudah. Sudahi semua ini adik-adik. Aku sudah.